โอเคอันประมาณนั้นแหละอ่ะก็คือ แล้ว เงื่อนไขของ รถเกี่ยวไทยเส็งเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เงื่อนไขก็คือ ดาวต่ำนะครับผมก็เลย ในเมื่อผมไม่มีเงินเยอะเนาะเหมือนคนอื่นๆเขา ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาไทยเส็ง เพราะว่าดาวต่ำดาวเพียงแค่ 450,000 ก็สามารถออกรถได้ เพราะฉะนั้นก็คือผ่อนเป็นรายปีหรือว่าเป็นราย 6 เดือนแต่ผมเลือกราย 6 เดือนส่งปีหนึ่งปีถือว่าปีส่ง2 ครั้ง ครับผมปีหนึ่งไอ้ วันหนึ่งนี่ก็จะอยู่ประมาณ 200,000 กว่า ส่งนะครับผมส่ง2 งวดครั้ง
อืม ข้อดีของรถไทยเส็งที่คิดว่ามันเหมาะสมกับงานที่เรา จะไปรับเนี่ยครับคืออะไรครับ
ก็คือที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือเป็นตัวขนาดเล็ก นะครับเป็นตัว ซุปเปอร์จิ๋ว ใช่ไหมครับเนาะ เพราะว่าพื้นที่นาที่ผม มาดูแล้วก็เกี่ยวให้กับชาวนาเนี่ยผมมาดูพื้นที่ดูขนาด แล้วเนี่ยคือมันเหมาะสมกับตัวนี้มากกว่าถ้าจะเอาคันใหญ่ๆมาแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็อาจจะเวลาเข้า ทางป่าทางเขาอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะยุ่งยากมันก็จะไปลำบากครับผมแต่ว่าตัวนี้มันตัวเล็กสามารถเดินทางมาในคล่องตัว มากกว่าครับ
อืม เวลาคนเห็นรถไทยเส็งเขาพูดถึงว่าไงบ้างครับถึงเช่นเจ้าของนาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็พูดถึงนี้ พูดตรงๆเลยนะครับว่าโดยเฉพาะพื้นที่ที่ผมมาเกี่ยวตรงเนี้ย ปกติเขายังไม่มีรถ ไทยเส็งหรือว่ารถยี่ห้ออื่นๆเนาะที่เป็นของผมนะครับมาเกี่ยว แต่ของผมคันนี้คันแรก กล้าพูดได้เลยคันแรกที่มาเกี่ยวที่นี่ อำเภอนี้
อ่า
นะครับผมแล้วก็ที่กระแสที่ ตอบมามันก็เป็น บางคนนะครับเนาะที่เขาแบบไม่ค่อยชอบบางคนก็ชอบอีกแบบนึงบางคนก็ชอบอีกแบบนึงแต่ผมก็อธิบายให้ชาวนาเขาฟังเขาเข้าใจ โอเคถึงได้มีงานทุกวันนี้ครับผม
อืม แล้วที่เขาเป็นกังวลคืออะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะใส่ข้าวโพดหรือว่าผักกาด ทีนี้ เขากลัวรถ เห็นรถแล้วอาจจะคันใหญ่กว่ายี่ห้ออื่น เขากังวลว่าคือน้ำหนัก ว่ามันจะทำให้พื้นดินเนี่ยมัน อาจจะทรุดตัวลงหรือเปล่าหรือจะทำให้แน่นเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้
แล้วความเป็นจริงคือ
มันไม่เลยครับผมเพราะว่าขนาดรถเหยียบ ดินที่พอเราที่เห็นอยู่เนี่ย มันไม่มีการทรุดตัวยุบตัวอะไรเลยก็คือเดิมๆครับผม
ก็คือเหมือนกันหมดทุกอย่าง
เหมือนกันหมดทุกอย่าง
อืม ขอช่วยฝากสำหรับคนที่ อยู่ในพื้นที่แบบพี่นะครับ อย่างเช่นพี่ก็พูดคำว่า อยู่ในพื้นที่ที่เป็นนาแปลงเล็ก แล้วก็เป็นป่าเขาเนี่ยขอให้มีความมั่นใจเลือกรถ ซุปเปอร์จิ๋วเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ หนึ่งสองสามสำหรับผู้ที่ลังเล
ครับผมสำหรับผู้ที่ลังเลนะครับผมว่ารถคันไทยเส็งตัวคันจิ๋วคันนี้นะครับ ว่าจะทำให้พื้นที่ของคุณเสียหายมากน้อยแค่ไหน ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าไม่มีทางครับผมเพราะว่าผมได้มาสัมผัสและได้มาเกี่ยว ให้ ชาวอำเภองาวได้เห็น นะครับ ว่าเป็นยังไงกันมาแล้วครับผมถึง ได้ลงพื้นที่ตรงนี้นะครับผมได้แบบยาวจนเก็บให้เขาเรียบร้อยหมดเลยครับผม
นัดขยับมาทาง เดี๋ยวมาได้ไงเดี๋ยวเดินหน้ามาหน่อย <coughs> ขออีกวัตถุประสงค์หนึ่งพี่คือผมจะเหมือนกับว่าพูด